สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ความหล่อไม่เปลี่ยนไป ล่าสุดกับชีวิตวัย 40 ปี ภาพปัจจุบันแดน ดนัย หลังลาวงการ ดนัยเกิดที่ประเทศคูเวต เป็นลูกพี่ลูกน้องกับนิธิสมุทรโคจร ซึ่งเป็นนักแสดงเช่นเดียวกัน ปัจจุบันเขาอายุ 40 ปี เริ่มต้นเข้าวงการจากการเล่นโฆษณา แป้งจอห์นสัน และเขาเป็นนักแสดงสังกัดของบรอดคาสต์ไทยเทเลวิชั่น มีผลงานละครชิ้นแรกคือเรื่องรักสุดท้ายที่ปลายฟ้าในบทแดน และยังมีผลงานละครและภาพยนตร์อีกหลายเรื่อง เขาต้องย้ายตามบิดาซึ่งทำงานอยู่การบินไทย จบการศึกษาปริญญาตรีจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมโยธา หลักสูตรนานาชาติ ปัจจุบันเป็นนักแสดงสังกัดสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 7 และเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ซูเปอร์ฮีโร่ในปี 2006 นอกจากนี้เขายังได้ตำแหน่งสุดยอดแฟนพันธุ์แท้แห่งปีในปีเดียวกันนี้ด้วย หลังจากที่เจ้าตัวเคยเป็นข่าวใหญ่เมื่อหลายปีก่อน จากการถูกแฟนเก่าเอาคืน จนหวิดเสียโฉมมาแล้ว แต่เจ้าตัวก็ไม่เข็ดกับความรัก เปิดตัวแฟนสาวคนใหม่ที่สวยมากๆ จุดนี้ต้องขอยกนิ้วให้กับแฟนสาวคนสวยของหนุ่มแดน ที่ยังกล้าเดินควงกับหนุ่มแดน โดยไม่กลัวว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอย หลังจากที่ข่าวคราวเงียบไปนั้นหนุ่มแดนก็ปลีกตัวห่างจากวงการ และได้ใช้ชีวิตส่วนตัวทำในสิ่งที่ชอบ แต่เชื่อว่าแฟนๆ คงยังคิดถึงผลงานของเขา แถมตอนนี้เขายังมีธุรกิจส่วนตัวทำงานเบื้องหลังวงการบันเทิง หนุ่มคนนี้ยังคงความหล่อไม่เปลี่ยนเลยแม้แต่น้อย แถมยังดูดีขึ้นมากๆ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Viral Feed Pro ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ